มีน้ำแล้ว2 ขวด มันน่า
ก่อนขึ้นครับ
ต่อไปคุณก็ไม่อยู่แล้ว
ล็อกรถยัง
หนูอยากได้
ไปครับ เดิน สวัสดีครับ ขึ้นมา8 รอบแล้วยังไม่เคยมีคลิปเลยรอบนี้คอนเทนต์
ทำ8 รอบ อ้วนเอาหมอนมาใหม่ 7 อะ
ทางขึ้นเขาครับ
นะคะ เขาเรียกว่านะคะ
บรรยากาศ
อดีตเจ้าอาวาสวัดพวงนะคะเรามาวัดพวงเราก็ต้องได้หลวงปู่นันนะขอโมทนาบุญกับนะคะบุญจากประจวบทุกท่านด้วยนะที่มาร่วมทำบุญกับทางวัดของเราในช่วงนะคะก็สิ่งใดๆนะคะที่ท่านปรารถนานะตั้งอกตั้งใจมาขอพรก็ขอทุกท่านประสบความสำเร็จนะทุกท่านทุกคนด้วยเถิด มีบ้านใหญ่ดำรงศักดิ์ มีพร้อมห้องพักตัว
ขาตั้งกล้องพี่หายว่ะ
เป็นร้อยสี มีส่งเสริมเพิ่มทรัพย์นับถือที่นาราชาที่ดีที่อยู่ที่ทำกินที่อยู่ที่อาศัย
ฮะ
ตลอดทุกภพทุกชาติด้วยเถิด นะคะโชคดีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ รู้สึกว่าบนศาลาที่พี่น้องบุญของเราเยอะนะคะเพราะว่าท่านพระอาจารย์เนาะกำลัง สวดขอ
เก็บ จำหน่ายบัตรก่อน
เดี๋ยว พี่ตอบไม่ต้องจับนะพี่ตอบอย่าง
ทุกคน
อันนี้คือทางขึ้นเขาเหรอ
ปวดแขนเลย ไปพวกเราลง ปิดเลยปิดเลย แล้วครับหัวเปียกเลย เฮ้ยใครรู้เราถึงจุดขึ้นเขาแล้วครับ ก็ นั่งรถขึ้นมา ชันมากๆเดี๋ยวไปดูข้างบนกันต่อครับ เดินหาตาปั๊มกันครับ อุทยาน ห้องพยาบาลนี่วัด
เอาละสำหรับจุดที่หนึ่ง
หน้า60ว่ะ
บูชาพระเสร็จปิดทองขอพรจุดที่หนึ่งเรียบร้อยจุดที่สองผูกผ้าแพรสามสีขอพร
มาแล้วมาแล้ว เสร็จแล้วครับ
ไปกระสอบที่สี่ขยับต่อจากกัน
เป้าหมายที่2สำเร็จเขาคิชฌกูฏ เดี๋ยวไปเดินขึ้นเขานะครับ
จบข้าวใส่บาตรเนาะเดี๋ยวจะได้อาราธนาที่ให้เนาะ กระสอบที่หกตอนนี้นะครับ เหลือบดูนาฬิกาก็ 1:30พี่น้องนะมีเวลาอีกยาวนานขอวันนี้
ขึ้นเขาตอน 1:30ครับเขาคิชฌกูฏ เป็นไงบ้างลูกเด็กๆ happy ไหม
ปี
happy ที่ได้ออกกำลังกายลูก
แต่หนูเป็น
พ่อ happy มากที่ลูกสาวพ่อมาอย่างนี้ ออกกำลังกาย
ปวดตรงน่องอ่ะ
เป็นยังไงบ้าง สบาย ชิวๆโอเค ต่อครับ
เออ เอาทองติดให้หลวงปู่ไก่
นี่ รอยเสือใหญ่รอยเสือใหญ่ นี่เขาบอกว่ารอยเสือใหญ่ตรงนี้ ใหญ่จริงๆนะ
พระเจ้าภาพพระทหาร
เอาเมย์หยิบเลยลูก ขออนุญาตครับ โอ้ร้อนเลย
อันนี้ก็ทำบุญกับวราน กับประตูสวรรค์ ก็จะเชิญได้เลยเนาะร่วมเป็นเจ้าภาพ บริจาคกับร่วมบุญ
ร้อนมาเจอชาร้อน
เนาะ <laughs> เนาะขึ้นถึงรอยพุทธบาท อาจจะร่วมเป็นเจ้าภาพบุญกับวัดทุ่งสะพังเชิญได้ตรงนี้เนาะ เมตตาเนาะ
นั่งด้วย
แล้วจะเป็นเจ้าภาพตามศรัทธา จะเป็นทั้งใจบุญ
เต็ม
รู้สึกไงบ้างครับ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
เหนื่อยเหรอ ไม่ชิวเหรอเป็นวัยรุ่นอยู่เลย เป็นวัยรุ่นยังบอกเหนื่อยแล้ว วัยชราอย่างเรา
นู่นนู่น
ก็คงต้องแย่
ต่อตาม
ท่านฤาษีท่านฤาษีมาละ
ตาม
อุ้ยไอ้สวยมากเลย นิดเดียวค่ะ
นะขอยศตำแหน่งหน้าที่
ใหญ่มาก
ไม่ว่าจะเป็นขอรถขอบ้าน ขอลูกขอหลานขอบ้านขอรถขอยศขอตำแหน่ง
ตอนหนูดีไม่ไปยืนตามถ่ายตอนหนู
ต่างๆนี้ นะเลิกเวลาที่เราจะได้รับ ผลของความเป็นเศรษฐี
เขาเรียกว่าดี
โดยเฉพาะในคนที่จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ไม่ใช่นะครับเลิกดีครับมีแผ่วเลยนะครับเรื่องราว
ภัยไข้ป่วย นะจ๊ะท่านจะไม่เป็นโรคปวดข้อปวดเข่าจะไม่เป็นโรคเกาเบาหวานนะให้ท่านเอา
ฝุ่นเต็มเลย
สักการะรอยพระพุทธบาทเสร็จเราไป ที่ผ้าแดงครับ เดินไปอีกประมาณ100กว่าเมตร120 เมตร มันเป็น100 เมตรบนเขานะ100 เมตรบนเขาก็เท่ากับ1 กิโล หรือมากกว่านั้น ทางค่อนข้างชันนะ ตอนนี้เป็นแบบ ต่อสู้กับร่างกายนะครับ คนท้องก็มา หนักกว่าที่คิดตรงเนี้ย ทางไม่ได้เดินง่ายๆใช่ ทางขึ้นตรงนี้ทำเป็นบันไดวนนะครับ บันไดวนขึ้นไป
สี่ด่านกูยังไม่เจอด่านแรกเลยจ้า
มีแต่เสียงชื่นชมไปทั้งนั้น top view top view เหรอ จุดชมวิวเหรอ โอ้ เดี๋ยวลองไปดูข้างบนครับข้างบนเป็นจุดชมวิวเหรอ
ใช่ตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย หายจับดีนะ โอ้โห เราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย10แล้วเหรอ เราต้องไปตรงไหน
นี่ไงลานพระอินทร์
11 12 13โอ้ยแป๊บเดียว
แล้วเดี๋ยวเราก็ลงนี่เลยประตูสวรรค์เลย
ลงเลย มาครับ ไปต่อครับ ถ้าพักมันก็จะไม่ถึง ถ้าเดินมันก็จะถึง แต่ลืมว่ามันต้องเดินกลับด้วย อันนี้ พลังแล้วก็ เหลือน้อยลงเรื่อยๆน้ำขวดหนึ่ง แต่ดีมัน ตอนกลางคืนมันก็ไม่ร้อน แต่ว่ามันง่วงแล้วก็ อากาศมันเย็นจัดมีแต่หมอกครับ <laughs> มีคนแซว ตอนมาใจฟู ตอนนี้ <laughs> ทั้งใจทั้งขา สั่น คนท้องยังมาได้นะครับคนธรรมดา ไอ้แล้วพอมันลื่นนะมันมี หินที่ชื้นอ่ะ โทษครับ สาวครับชะเอม คุณแอปแล้วก็น้องบังเอิญ เดินตอนตี 4ไม่ต้องเบียดใครครับ ไม่ต้องเบียดใคร สู้กับใจตัวเองก็พอ ทางไปผ้าแดง ถ้ามองเป็นการท่องเที่ยวเชิง ออกกำลังกายก็ แนะนำเขาคิชฌกูฏ ทางมัน ค่อนข้าง ลื่นนะครับ แล้วก็ชัน แล้วก็เป็นขั้นบันไดที่ต้องก้าว
การนมัสการ พวงมาลัยเดินเข้ามาหยิบใช้ได้เลยครับกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุเมื่อกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุเสร็จสิ้นแล้วนะครับขึ้นไปขอพรกับพระพรหมพระอินทร์ท้าวสักกะเทวราชด้านบน ด้าน
เฮ้ย ดูนะ ว่าจะไปถึง ผ้าแดง ไปเดิน เมย์อ่ะข้างหลัง ใช่เมย์ปะ อ๋อโทษครับ <laughs> เหมือนน้อง แหม่มคล้ายๆกัน <laughs> เกือบเรียกถูก ไปเดินลูก โอ้ อีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว400 โล 400 เมตร เก่งมากเชมผอมไป2 กิโลนะ
ผอมไป2 กิโล
ไปลูก เดียว โอเค ยินดีต้อนรับท่าน สู่ผ้าแดง
ข้าเดชพระสงฆ์ท่านผู้เจริญ
เย่
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เขาอยู่ตรงไหนนะ
ขอน้อมถวาย ผ้าไตรจีวร
นี่คือ ผ้าแดงครับผม
พร้อมทั้งสังฆทานแด่พระภิกษุสงฆ์ พร้อมทั้งสังฆทาน
โอ้ไม่ยอมมาถึงผ้าแดง
เพื่อความสุข
เก่งมากเลย <laughs> ถึงผ้าแดงได้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย มีบิดามารดา ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร ญาติ
คนละ10
สนิทสหาย พร้อมเทพเทวดา
คุยแล้วเท่าไหร่
ขอ
อาถ่ายคนละรูปอ่ะ
ก็ขอได้แค่
1 2 3อ่ะคุณเนี่ย1 2
กี่ทุ่มแล้ว ตี 4เหรอ
ตี 4:30น่าจะตี 5
ก็อยู่ที่
มันตี 4:30ตั้งนานแล้วพี่วัน
นี่มันก็ยังตี 4:30อยู่
ไปเราเดินนะ
ไปที่รถเลยลูก6 โมงพอดีแหละ เดี๋ยวไปนอนข้างล่าง
นายกเราขึ้นไป
ผิดแผนไปหน่อย
นะโมตัสสะจบ นะโม
อยากให้ลงนานๆว่ะ อยากให้ลงนานๆ
เดินลงสิลูก
ไม่เอานะ ปั่นจักรยาน มันสุดแล้ว
มันสุดแล้วหน้าเอะ
ถ้าปั่นจักรยานลงนี่นะกูไม่ดีไม่เท่าไหร่มัน รู้สึกโดนยิ่งกว่าพี่ใจ
ตัด ไอ้การหอมไหมช็อกโกแลตหอม สาหร่ายด้วย
ไหม
เร็วนะเร็ว อันนี้พระเลย
ก็ไปบิณฑบาตแล้วไง
พี่เอ็มขอไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวก่อนนะ เอ็มขอไม่ใช่เหรอบอกตั้งนานนะไอออกมาเป็น ตึ๊บเลยขอทำเอ็มนานแล้วนะ ดับไปเลย ทับแล้ว คนเรา ลงรถปุ๊บบอกปั๊บเลย
โอ้ย
ดูวิวเขื่อนมุมสูงกัน
ว้าวใจฟู ใจฟู พาไปเที่ยวด้วย
เขาเรียกว่า
เขาเรียกว่า
วนไง
คน บริการพิเศษเห็นเด็กเยอะไง ว้าวเอาลงลง